ตอนนั้นผมเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่แสนสิริผมก็บริจาคเงินเลย100 ล้าน 3 ปีไปทำงานโดยที่ make sure ว่าจังหวัดราชบุรีจะไม่มีเด็กแม้กระทั่งหนึ่งคนหลุดออกนอกระบบการศึกษา ว่ามหาวิทยาลัยต่างๆในอเมริกาเนี่ยคือคนรวยที่นั่นเขาบริจาคเยอะมากเขาบริจาคเป็นแสนล้าน ประเทศไทยมีไหมผมจะบอกทีมงานเสมอว่าผมกินข้าวสำรับเดียวกับนักข่าวกับเจ้าหน้าที่ทุกคนถ้าให้ผมกินพิเศษผมก็ไม่เอานะครับเรื่องของความเหลื่อมล้ำเรื่องของอะไรเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผมพยายามที่จะผลักดันท่านก็บอกตลอดเวลาว่าการศึกษาไทยห่วย หลักสูตรไม่ดี ครูไทยสอนไม่เห็นได้เรื่องอะไรกันว่ากันไปนะครับผมเองผมก็เป็น ผมเองผมก็มีการพูดเรื่องนี้ตลอดเวลา ในวงเล่าในวงอะไรก็มีการพูดคุยกันตลอดเวลา แต่ว่าไม่มีใครลุกขึ้นทำอะไรสักอย่าง ลูกผมก็ไปเรียนเมืองนอก จบการศึกษาดีๆค่าเรียนปีหนึ่งเป็นหลายล้านลูกท่านหลายๆหลายคนก็คงรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันพวกท่านมี choice อย่างน้อยพวกเรามี option ตลอดเวลา แต่ว่ามีคนอยู่ล้านกว่าคนนะซึ่งหลุดออกนอกระบบการศึกษา หลังจากโควิดไปแล้วเนี่ยก็ผมก็เห็นแจ้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนหลุดนอกจากระบบการศึกษาเยอะมาก เพราะว่าพ่อแม่ต้อง ถูก lay off นะครับแล้วก็ไม่สามารถ afford ที่จะให้ลูกไปโรงเรียนได้ทำอย่างไรถึงจะให้คนเหล่านี้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ นะครับผมไม่ต้องคอยเป็นรัฐมนตรีศึกษาหรือไม่ต้องคอยเป็นนายกหรอกตอนนั้นผมเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่แสนสิริผมก็จัดการเลยผมว่าบริจาคเงินเลย100 ล้าน 3 ปี ให้จังหวัด ราชบุรีเป็นจังหวัดที่ไซส์เล็กพอประมาณ แล้วแสนสิริไม่มีโครงการ แล้วก็ ไม่ได้เป็น จังหวัดที่พรรคเพื่อไทยมีสสนะครับเพราะเดี๋ยวจะหาผมทำเพื่อที่จะซื้อเสียง ผมให้จังหวัดเนี้ยจังหวัดที่ไซส์พอมาเนี่ยเงิน100 ล้านเนี่ยโดยที่ใช้คำว่า zero drop out คือให้100 ล้านเนี่ยไปทำงานโดยที่ make sure ว่า จังหวัดราชบุรี จะไม่มีเด็กแม้กระทั่งหนึ่งคนหลุดออกนอกระบบการศึกษา ให้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยจ่ายเงินให้กับครูจ่ายเงินให้กับครอบครัวให้ไปจ้าง คนเก็บส้มหรือว่าคนเก็บผักแทน นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรอันต้นๆที่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยในที่นี้นอกยกเว้นการ นอกเหนือจากการที่สามารถ tone down เรื่องโซเชียลมีเดีย อวดอ้างแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยอยู่ในความสามารถของทุกท่าน ผมเองผมก็คุยกับท่านผู้อำนวยการกสศว่า อยากให้บริษัทแสนสิริเนี่ยเป็นตัวอย่าง ในการที่ให้บริษัทใหญ่ๆเนี่ย take ไปเลยคนละจังหวัด ได้ไหมอย่างน้อยให้เด็กเนี่ยหลุดที่หลุดออกนอกระบบการศึกษาเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ระบบการศึกษาทั้งหมด